สิรวาสเอกองค์พระทรงสีด้วยสำนึกพระบารมีแผ่ไพสาลปกเกล้าคุ้มไทยให้ยืนนานพระปณิธานอกเอื้อเพื่อปวงชนยุสิบสองสิงหาสุภวาระเฉลิมพระชนพรรษาสถาผล น้อมถวายพระพรชัยมงคลสิริดลขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลบบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานเทศบาลเมืองลบบุรี เมืองลบุรีโดยนายจำเริญสละชี่นายกเทศมนตรีเมืองลบุรีขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนพบกับการบริการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลบุรีเช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นการตรวจสุขภาพในช่องปากการบริการตัดผมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีฟร,ฟรีการสอนอาชีพระยะสัน้น การแสดงนทิทศกาลผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลบบุรีการแสดงดนเวทีของนักเรียนสนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชนการจับฉลากเครื่องอุปโภคบริโภคร,ราคาถูกการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีโดยจัดขึ้นดังนี้ครั้งที่1วันที่9สิงหาคม2566ณเทศบาลเมืองลบบุรี ครั้งที่สวันที่15สิงหาคม2566ณนะสวนราชานุสร์ครั้งที่สวันที่22สิงหาคม2566ณนะบวงเวียนศรีสุริโยทยัยครั้งที่4วันที่29สิงหาคม2566ณนเะทศบาลเมืองลบุรีงานนี้พลาดไม่ได้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลบบุรีสนับสนุนโครงการเข้าวัดธรรมะสวนะโดยนำนักเรียนทำบุญตักบาตรรักษาศีลฝั่งธรรมะและเจริญจิตภาวนาเพื่อให้นักเรียนนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนามากล่อมเกลาจิตใจและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ นางสุชาดาบุญสร้างรักษารษาชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองละบุรีนำคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนร่วมกันทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังธรรมะและเจริญจิตภาวนาเนื่องในวันธรรมะสวนะหรือวันพระโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองนบุรีได้ดำเนินโครงการเข้าวัดวันธรรมสวนะโดยส่งเสริมการนำพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนมาเพิ่มเติมในกิจกรรมการเรียนโดยให้วัดใกล้กับโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศีลธรรมคุณรธรรมเพื่อให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้รับฟัง และน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามากล่อมเกลาจิตใจนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันดำรงตนให้ถูกต้องตามหลักธรรมทางศาสนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างผูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนพร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าวัดวันธรรมสวนะหรือวันพระให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษารษาชก,การผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองละบุรีกล่าวต่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางประเพณีและวัฒนธรรมมาตั้งแต่อดีตมีวันสำคัญต่างๆมากมายที่ยึดถือปฏิบัติมาช้านานสืบทอดกันมาแต่ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทางด้านวัตถุส่งผลกระทบ ต่อวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามในสังคมไทยในปัจจุบันเป็นสังคมแห่งการแข่งขันและรับวัฒนธรรมของชาติตะวันตกได้ง่ายโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองนุบุรีได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางประเพณีศาสนาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้คุณค่ารักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ดำรงไว้ซึ่งประเพณี และภูมิปัญญาไทยโดยนักเรียนได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญของชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์สามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันทำให้มีการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเป็น,นารากฐานในการพัฒนาสังคมประเทศชาติให้มีความสันติสุขจเจริญรุ่รงเรืองสืบไป สำหรับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลบบุรีเป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลบบุรีที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6โดยทางโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบโดยทางโรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นเลิศด้านคุณธรรมในกิจกรรมสวดมนต์หมู่สัเสริญพระรัตนตรยัยทำนองสอรพัญญะ และการบรรยายทมเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีและเป็นคนที่มีความสุขซึ่งทางโรงเรียนมุ่งเนนนโยบายให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เกิดการปฏิบัติและลงมือทําจริงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองและพัฒนาทักษะทางวิชาการผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อาทิเกษตรกรน,น้อยพักสามหาวน้ำหมักชีวภาพมัดย้อมเย็นพับเหรียญโปรยทานเป็นตน้นอีกทั้งยังมีการพัฒนาทักษะ ทางด้านร่างกายของผู้เรียนให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโรคในยุคป,ปัจจุบันผู้เรียนเกิดความเข้าใจด้านเทคโนโลยีและใช้งานได้อย่างเหมาะสมจนเกิดประโยชน์สูงสุดและยังคงคุณค่าของความเป็นไทยโดยทางโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มากที่สุดจึงส่งผลให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเท,ทศบาลเมืองลบบุรีเป็นจำนวนมากครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักไกลเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเดชชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ